你好，你在那里吗？你在那里？
โดยถ้วย
你在珍珠海？你在珍珠海吗？远啊不远？你瞧去呀。
嚟啦，我哋要上去啦！Go go go！哇！呢度係4200海拔啊！
ไหนล่ะ
暫時都
来了来了来了，
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
順順利利啦。今日比較輕騎
ทะเลสาบ
ไข่มุก
ไข่มุกของเรา
影張相呢度。
200 เมตร สู้ๆ
เก่งจัง นี่จุดอยู่ที่จุดถ่ายรูปในอุทยานย่าติงระหว่างทางเดินไปทะเลสาบไข่มุก มันมีหิมะตกลงมาหน่อยหนึ่ง
4,080
ใช่ วิวสวยมาก
ยอดสื่อไข่
อืม
ใส่ไข่สื่อ
อืม
ไข่สื่อแต่ว่าลงไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาช่วย หิมะตกที่ทะเลสาบไข่มุก อืม อืม
แล้วหิมะก็ตกเฉยเลยที่ทะเลสาบไข่มุกนะคะ เย็นมากๆเลย ระหว่างที่รอข้าวนะคะ
ข้าวเราอยู่ตรงไหน
กำลังร้อนๆเราก็
ข้าวอยู่ตรงนู้น
ชมหิมะไปก่อน น่ารัก
หิมะโปรยปลาย ที่ ทะเลสาบไข่มุก ดู กินหิมะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะมาที่ทะเลสาบไข่มุก อุทยานแห่งชาติย่าติง ครั้งหนึ่งในชีวิต หิมะยังตกอยู่เลย หิมะตก เกินไป
我想有，因为我准备多少钱？我讲阿拉4点钟回去勿行，我想一会个对个，阿拉4点钟一定要回去，对吧？
หิมะตก หิมะตก ที่ย่าติง หนาวมากเยือกเลย
ทางเดินเขา ต่อเป็นเหล็กขึ้นมานะคะเพื่อไม่ให้เราไปเหยียบดินเหยียบหญ้าข้างล่าง เนี่ยค่ะทำเป็นรูเจาะ ต้นไม้กี่ต้นเขาก็ไม่ตัดเนาะ
ใช่ไม่ตัดเลยสักต้น
ยอดเลยอะ manage เขาดีมาก
อนุรักษ์ธรรมชาติมาก
นี่เป็นทางหิมะเนี่ย
อ่า
ทางลง เป็นผาเล็กๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ